ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็
นี่ครับ วันศุกร์อีกแล้วแต่ว่า
เทอมใหม่แล้วอันนี้เทอมสอง
เป็นวันศุกร์แรก เทอมสองเป็นวันศุกร์แรกของเราที่เราได้ถ่ายคลิป
ก็คืออีกสี่เดือน
ใช่
เราจะหายตัวจากโรงเรียนแห่งนี้
คลิปวันศุกร์อาจจะไม่มีแล้ว
ใช่
แต่ถ้าเราเจอกัน
เราก็จะถ่ายคลิปพ่อมึงตาย
ก็อาจจะมีโอกาส
สวัสดีครับพี่ยูครับ
พี่หยุยมาแล้วครับ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเป็นเรื่องแสงแสงแรงกูตาตาตาจะบอด
วันนี้ทำอะไร
ไม่รู้
บอกก่อนว่าเรามาถ่ายวันศุกร์วันศุกร์นี้คือวันศุกร์อะไร
อ้าวบอกก่อนว่าคลิปนี้จะลงมาประมาณวันจันทร์ เพราะว่าอะไร
ไม่รู้
อ้าว
ได้กิกงานครับ
ไม่ใช่
ตัดต่อเยอะเกินไป
ไม่ใช่คือ ช่องกูเนี่ยที่ที่ทุกคนดูอยู่เนี่ย มันโดนระงับเว้ย
โดนบิน
เพราะว่า ผมลงเนื้อหาที่มัน ไม่มีความรุนแรงแต่มันก็เป็นความรุนแรงซึ่งมันก็ โดนลบแล้วก็โดนระงับไปหนึ่งสัปดาห์
เราก็ต้องไปหาคนนั้น ไปไปถ่ายไปถ่ายของโหด
ถ่ายอะไรอ่ะ
วันศุกร์
ถูกอะไร
แล้ว อีกแล้ว
คงลง เฮ้ยขอกล้องหน่อย คงลงวันจันทร์อาทิตย์หน้าละมั้งอาทิตย์หน้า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 
พี่ขอกล้องด้วยขอกล้องด้วย ทำอะไรอ่ะ สุกอีกแล้ว
ฝากหน่อย
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโดนระงับอีก
บิดไปเลยบิดเลยแบะเบอร์เซนเซอร์เซนเซอร์
ไม่ไม่มา
อะไรอะไรอะไร
ไอไอไอภาพไอหนังที่เราถ่ายอะหนังสั้นที่เราถ่ายมีคนดูกี่คนละ
โดนระงับ
เจ็ด เจ็ดสิบ
อ้าวทำไม
เอาดิ
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน หลังมันโดนไอสัตว์
ทำไมโดน
I love จ้ะ มีความรุนแรง
I love you too
อ่า I love YouTube
I love TikTok I ไม่ชอบ YouTube
เลิก
เดียว
เฮ้ยยามจะโดนแบน
ไม่ใช่ไอ I love อะไรคนเนี้ย
บ้านดำบ้านแดง
I love จีน
บ้านดำบ้านแดง
เออ น่าจะ I love จีนหน่อย
I love บ้านแดง
เฮ้ยมึงไม่ใส่เคสเหรอ
ไอ้เยี่ยมกักเมื่อเช้า
โทรศัพท์
พี่นี่ก็ถ่ายจังเลย
ไปเถอะปะ
พิธีกรเราครับพิธีกร
กูลงละ
โอ้คนดูยัง
เปลี่ยนหัวหรอก
เลโก้สองอาจจะยัง
โอเคพี่ชาย
เฮ้ยวันนี้ทำอะไรพี่กัน อันนี้โลแปดไม่ก็โลเก้าไม่ก็โลสิบออกกล้องหน่อยสวัสดีหน่อย
โอเค
แล้วถ่ายอะไรต่อดีอ่ะ
เรามาทัวร์โรงเรียนหลังจากเปิดเทอมว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง
อย่างแรก
อ่ะ
ไปไป
ไปไปทัวร์กัน
อาบ้านถือกล้อง
ได้ไหมเฮ้ยไปไปไว้อะไรก่อน
เฮ้ยอย่าไปเรียกกูลืม
ก็วางกระเป๋าไว้ เฮ้ยไปถ่ายรูปไว้อะไรหน่อย
กระเป๋าเนี่ยประมาณสิบสามล้านโล
ไปไว้อะไรก่อนอะไรโค้งคำนับ แล้วไปกันต่อ
เนี่ยผม เนี่ยดูดูดูทรงทรง
ครับดูทรงครับรถธงพึ่งเสาครับ
เพราะอะไรเพราะอะไรตาตากล้องเพราะอะไร
เพราะอะไรครับ ไว้อะไร ไว้อะไรใครครับ
ไว้อะไรนะไว้อะออะอะแล้วก็ลอยอะไรนะ
ไว้เพื่ออะไร
ไว้อะไร ทุกคนจำรถได้ไหม
เฮ้ย
เย้
ไปไปขึ้นไปขึ้น
ไม่เอาไอ้เลยมันเวียนหัว
รอบนี้มานั่งดีๆรอบนี้เดี๋ยวเข็นดีๆเลย
ได้
โชเฟอร์ ค่าจ้างเท่าไหร่ไม่รู้
โชเฟอร์
จากทีมูนะ
จากทีมู
เท่าไหร่
ประมาณเจ็ดดอล อาจจะแพงนิดนึง
ดอน เจ็ดดอนนี่กี่บาทแล้วก็บอกมา
ไม่รู้
สามห้าคูณเจ็ดได้ไหร่
ไม่รู้
สามร้อยสิบ
ใช่เหรอ
ใช่
เจ็ดดอลกับ รถที่ติดแอร์ ก็คุ้มครับ โอเคครับ เดี๋ยวถ้าเป็นปีใหม่เราจะลดเหลือหนึ่งหนึ่งดอลลาร์
นี่ครับรีวิวรถครับ รถจากทีมู
ซิงซิงไปให้มันซิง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  ซิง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 
edit edit edit
บาเซโซโนเวดิเซวาน
เฮ้ยอย่าเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
เฮ้ยโอ้โหโชเฟอร์แม่ง ดูมันทำดิมันดูมันขับดิ ลงคลองนะ คือรถคันนี้นะผมมันไม่มีเข็มขัดนิรภัย
คือจะหยุดมันก็หยุดเลย
ใช่ครับมันไม่ค่อยมีความ ปลอดภัยเท่าไหร่นะครับผมคือ อันนี้ครับผมเน้นราคาถูกแล้วก็ราคาประหยัด นะครับ ราคาประหยัดนะครับนี่ มันก็จะค่อนข้างที่จะ เบรกอ่านี่คือเบรกเพราะเบรกคนครับอันนี้เขาเรียกว่าระบบ
ออโต้
auto braking โว้ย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  auto braking ไปไปไปหาคนไปหาคน
โอ้ยโอ้ย
ชนตะกล้องตาย แทนมาที่แทนไปไปไปหาไปหาเฮ้ย เดียว เดียวแม่
ไปไปไป อาเซบาโซบาเซเมซามา
มามาดิพาซิ่ง
เฮ้ยไม่เอา
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาอย่า
นี่ไม่เปลี่ยนโชเฟอร์นี่เปลี่ยนโชเฟอร์ เอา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 กล้องหน่อยกล้องหน่อย เดี๋ยวกูจะถ่ายมุมมอง พี โอ วี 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 คนคนคนเขียน ว้าวว้าวชิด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  Damn man damn เดี๋ยวเดี๋ยวคนคนคนไอสัตว์ ว้าวว้าวชิดว้าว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 ชิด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  ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยขับไปไปไปกลางลมไปกลางลม
เฮ้ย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 ไอ้เหี้ย ไปกลางลมกลางลมกลางลมเลยกลางกลางลมเลย ไอ้เหี้ยมันลงน้ำไอ้สัตว์ โอ้ยเหี้ยเหี้ยไอ้เหี้ยรถติด เดี๋ยวเฮ้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมึงลงมา ไอ้เหี้ยแม่งไอ้เหี้ยอยู่ตรงนั้นมึงลงมาตรงนี้เลย อ่ะ
<laughs>
เฮ้ยมึง
มาเซมาโซมาเซเมตาละ
จอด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 
เดี๋ยวไปจอดก่อน
จอด
เฮ้ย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 
ไอ้เหี้ย ก็ ค่อนข้าง ปลอดภัยนะครับผม ก็ ราคาประมาณ
เจ็ดดอน
เจ็ดแล้วก็ ฝากทุกคนดูนะ ว่ามันคุ้มค่าไหมครับผมกับเงินที่เสียไปแล้วผมแล้วก็ค่ารักษาพยาบาล
ค่ารถม้า
โว้โว้ชิดชิดชิด
การ
เนี่ยจะจอดก็คือจอดอย่างนี้เลยอะ
การเล่นดัมก็คือดีมากครับโชเฟอร์คนนี้ ขอบคุณนะสำหรับการใช้บริการ
เหี้ย
มาครับเจเจมาแล้ว
เจ
ดับเบิลมาแล้ว
เจไปไหน เขียนลงน้ำ
ดับเบิลมาแล้ว
แล้วก็เอา
เมื่อกี้ไปหาอะไรอาชีพเสริม
แล้วก็เอารถนะผมไปเก็บนะครับผมก็คือคนขับเขาเขาจะไม่เก็บรถให้นะ เราต้อง ไปเก็บ
ใครมันขับวะขับไม่ดีเลย
เออไอ้เหี้ยขับอย่างกับควายขับ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยขับเออไม่ขับอะไรก็ไม่รู้
ไม่ซื้อไปขับรถมาหรือเปล่าวะกูถามอยากถามจริงๆเลยเราไปสัมภาษณ์คนไทยคนนึงดีกว่านะผมว่า เห็นรถคันนี้แล้วรู้สึกยังไงไป
ไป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  ชัวเช่ขอสัมภาษณ์เลยครับ
我这这这没对对对，你我没说，我这这我对，我这这这这这，喂这这喂这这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 ，我这这这这，
โอเค ไปไหนอ่ะ
这这这这，喂这这喂这这喂，
เชโชเช ชาชาชา
这这这喂这这喂这这喂这这这这喂，
一八一九八九八
一这外这外这这喂。
洗脚办拿嘛，
ฮะก็คือ
เช่าหนีมา
这边这样你们，
ก็คือก็คือให้กูให้กูมานอนตรงนี้
要中进这份进，
ให้กูมานอนตรงนี้
你这就被มามาสองสอง
เฮ้ยอย่าทำแบบนี้
สองสองสองแรงม้า
อย่าทำแบบนี้
สองสองแรงม้าสองแรงม้า
เดี๋ยว
เจียม
เอ้ยเอ้ย
เอาไปไป
เรียบร้อย
คนคนขับรถมาแล้วไป
ขับรถมาแล้ว
สัมภาษณ์กันคนขับรถ
เอาไปเอาไป
ครับ
นี่ตัวจริง
นี่คือตัวจริงโชเฟอร์ตัวจริงอ่ะ
เราไปไหนกันต่อ
มาดูนะครับผมว่าเขาขับรถยังไง ครูว่าเขาใช้มือเดียวนะครับ ก็คือแบบมีความชำนาญ
อย่าอย่าอย่าไปเราไปไหนต่อ
อันซับช่องนี้นะครับช่องนี้มัน Skibidi Toilet
นี่ครับ อันนี้คือบ่อ
ออนเซน
ไข่มุก
เนี่ยเขาเวลาเขาจะเข้านะเขาจะเข้าอย่างนี้
เจ๊มันจะติดเลท
มันเป็นไข่มุก
ไปดูบ่อปลา บ่อปลาครับ โอ้ no
โอ้ไม่นะ
ฟรีเลนนิ่งนี่เจ
รอรอด้วยรอด้วย
เออพวกคุณ ใช่ว่าพวกคุณมาทำอะไรครับ ขอถามครับพวกคุณมาทำอะไรครับ ขอคำตอบดีๆครับ เฮ้ย สตอกเกอร์
โอเคครับเราไปหาเจเจ แต่กล้องกูเหนื่อยเลย อย่าพ่อมึงอ่ะ ไป ไป มาได้พี่เดโบได้แม่โมเลยสองนี้
เฮ้ย รถกูมาแล้ว
น้อง
รถกูมาแล้ว
เราเรามาถ่ายหน้าตากล้องครับตอนนี้ คุณรู้สึกไงบ้างครับ
เหนื่อย
แล้วไงต่อครับรถมาแล้ว
แล้วมาจบคลิปเลยไหม
มา
ขอ อนุญาต จบคลิป กับมาร์ไรเดอร์ แปลงร่างจบคลิป ปิ้ว
เอาไว้เอาไว้
จบคลิป
มาของแท้แล้ว มาของแท้
ไอ้ ยายว่า
จนมาพ่อกับตาจนมาพ่อมาเจ็บ
ฮะ
ทุกคนครับ ผมว่า เรา
เฮ้ยลุงเล็กมา
เอาใหม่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 สามสองหนึ่ง
จนมาเห็นกับตา จนพาใจมาเจ็บสีก็มีมองเย็บ พอเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ เฮ้ยเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์พอละ
ไปปิดคลิปกับคนนี้
มาไอจีไอจีเอาขอไอจีด้วย
อ่ะคนนี้ ไอจีมา
ไม่ให้ เปิดเผยเปิดเผยไม่ได้ความลับ
อันนี้คือปิดคลิปตรงๆ
เอามา
ไม่ได้ความลับ
มึงอย่าพูดมาก
ความลับค่ะ ไม่ได้นะไม่ได้
โอเค
บ๊ายบาย
โอเค
จบคลิปแล้ว
เอาไปส่งหน่อยไปส่งหน่อยไปส่งหน่อย
อ้าว
ส่งไปส่งไปส่งเร็วเร็ว
อ้าวเจ้าของห้องเป็นคนนี้ อย่าไปดูช่องเขา
ไม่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 
อย่าไปดูช่องเขา อย่าไปดูห้ามกดไลค์ห้ามกดแชร์
พาไปส่ง
ใส่เพลงอีกสักรอบ
จนมาเห็นกับตา จนพาใจมาเจ็บ สีกบ่มีมองเย็บ หัวใจที่ให้เจ้า
ไหนร่วมมือนะ
นู่นนู่นนู่นไปไปขึ้นรถกัน
แล้วกลัว
เนี่ยเล่นไอ้ปิดคลิปแบบตรงๆไหมแบบจริงๆนะ
ได้ มา
ตรงนี้แหละ อันนี้คือปิดคลิปจริงๆละ
อ่ะไปคลิปไปคลิป เอาขึ้นมาก่อนดิ ใครมันขำอะไรวะ
เจอกัน See you.
จนมาเห็นกับตา จนพาใจมาเจ็บ สีกบ่มีมองเย็บ หัวใจที่ให้เจ้า เว้าก็เว้าบ่ได้